เยอะมากไฮเลือกถูกไหม ของกินเป็นร้อยร้อยอย่างอะทุกอย่างเท่าไหร่10 บาทใช่ปะ ทุกอย่าง10 บาททั้งหมดเลยนะไฮ ไฮเลือกได้หมดเลยไฮอยากได้อะไรอะ น่ารักเอาไหม
เอาซินนามอน
ฮะ
วันนี้ให้ดาวเซตสีฟ้า
เซตสีฟ้า โอ้โห วันนี้เซไฮมาเลือกเซตสีฟ้าเหรอ มีงูของเล่น มีลูกโป่ง
อยากเล่นสลิง
สลิงกี้เอาไหม เอาสลิงกี้ บอกพี่เขาพี่ครับมาเอาสลิงกี้ให้น้องไฮหน่อย ตุ๊กแกก็มีหนู เอาสีอะไรเซไฮนี่มีลูกโป่งวิทยาศาสตร์ด้วย เอาไหม เอาสีอะไรคะ เอาสีฟ้าหนึ่งอัน10 บาท
HarpHi TV HarpHi TV
ไปละเซไฮตามหาร้านของกินของเล่นย้อนยุคฮาบี้ไปให้เลือก
แล้วยังไม่กล่องสุ่มด้วย
ไปให้เลือกไป ใส่ตะกร้าเลย ตามใจเลย ไปคนละตะกร้าเลยไป โอ้ยพี่เขาบอกว่าชิ้นละ10 บาท10 บาท10 บาทอะครับ
อันนี้ก็10 บาท
มาไฮเร็ว ไฮไปเลยจัดเลย อ่ะให้ดูแบบกว้างๆก่อนนะร้านแบบของเยอะมากไฮมีแบบนี้ด้วยนะ มีแบบของกระดาษอย่างเงี้ยที่ไฮอยากเล่นนะ ไฮเลือกได้หมดเลยไฮอยากได้อะไรอ่ะ ฮาร์ปหยิบตะกร้าดิฮาร์ป ฮาร์ปคนละตะกร้ากับน้อง เอาไม่เอาเหรอคะโอเค โอ้โห ดีจังเลยทุกคนฮาร์ปบอกว่าไม่เอา <laughs> ดีมากเลยดีมากเลย สรุปไม่เอาจริงนะ อุ้ยไฮน่ารักเอาไหม
เอาซินนามอน
ฮะ
วันนี้ให้ดาวเซตสีฟ้า
เซตสีฟ้า โอ้โห วันนี้เซไฮมาเลือกเซตสีฟ้าเหรอ อันนี้จะเป็นเกมกดน้ำ49 บาทนะจ๊ะ โอเคไหม49นะไฮ เซไฮเลือกไปหนึ่งแล้วนะทุกคนเป็น cinnamon นี่สุ่มเอาไหมสุ่ม ไฮกล่องสุ่มเอาไหม
สีน้ำเงิน
ฮะ กล่องสุ่ม สุ่มรวมเลยนะเนี่ย มีลาบูบูมอลลี่ หมูเด้งแล้วเนี่ย
อยากได้กล่องสุ่มมันนี้
เอากล่องสุ่มอะไร อ่ะเซไฮเลือกกล่องสุ่มต่ออีกทุกคน อ่ะ อะไรต่อ นี่นี่นี่ทางนี้ นี่เด้งเด้งเอาไหมเด้งเด้ง เด้งเด้งไหม ไม่เอา โอเค โอเค ของกินไป ต่อไปเขาจะไปเลือกของกิน เยอะมากไฮเลือกถูกไหม ของกินเป็นร้อยร้อยอย่างอะทุกอย่างเท่าไหร่10 บาทใช่ปะ ทุกอย่าง10 บาททั้งหมดเลยนะไฮ อาพาทุกคนมาดูเนี่ย เป็นร้อยร้อยแบบเลย นี่วันนี้พี่ฮาไม่เอามาม่าเหรอ ปกติพี่ฮาเขาจะไม่พลาดมาม่านะเนี่ย นี่ เยอะมากไฮ มีเยลลี่ มีหมากฝรั่ง มีลูกอม เอาอะไรคะ เปปเปอร์มินต์มันจะเผ็ดๆใช่ไหม
มันไม่ใช่มันเย็นเย็น ตอนนี้ได้สีอย่าง เลย
ทางนี้ลืมดูเปล่า ทางนี้มีอีก มาดูก่อน ตายแล้วทางนี้ก็ยังไม่ดูเลย
เอาละ
ฮะ เยลลี่อีกแล้วนะ เยลลี่ลูกตาเหรอ
เล่น
พูดเล่นพูดเล่น
สตรอเบอรี่ด้วย
อะไรนะ ไม่ได้ เยอะมากไฮจ๋า อย่าบอกนะว่าจะเอาสเปรย์ปั๊ม ข้างล่างข้างล่างดูยัง ข้างล่างดูยัง ข้างล่างดูยัง นี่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 ไอศกรีมไหม เฮ้ย ซันซัน อะไรอะ อะไรคะ อ่านดูดิ อ๋อ mini heart น่าจะเป็นลูกอมรูปหัวใจเล็กๆหรือเปล่า ฮะ ได้แล้ว เอาให้พี่เขาคิดตังค์เลย อุ้ยข้างบนดูยัง ลูกโป่งงู งูของเล่น มีงูของเล่น มีลูกโป่ง
อยากเล่นสลิง
สลิงกี้เอาไหม เอาสลิงกี้ บอกพี่เขาพี่ฮาร์ปมาเอาสลิงกี้ให้น้องไฮหน่อย ตุ๊กแกก็มีหนู
น้ำตาลสี
เอาสีอะไรเซไฮ เอาตัวไหน
สี
ชมพูกับฟ้าค่ะ โอเค อันนี้เนาะ โอเคค่ะ โอเค นี่ข้างล่างดูยังไฮเฮ้ยไฮฮะมีลูกเต๋า <laughs> มีลูกเต๋า ลูกเต๋า ลูกเต๋าข้างในเป็นลูกอมหรือเปล่า นี่ไงเธออยากได้อ่ะเลโก้อ่ะเลโก้อ่ะ ฮะ <laughs> ไม่เอาหรอก มีกล่องสุ่มแล้ว โอเค พอยัง พอแล้วจ่ายตังค์ ทางนี้มีปีโป้ กัมมี่ปีโป้ ไม่เอา ทุกคนเขาจะไปจ่ายตังค์แล้วเซไฮเขาจะไปจ่ายตังค์แล้วเขาได้แล้ว มารวม นี่ไง มีลูกโป่งวิทยาศาสตร์ด้วย
เอาเลย
เอาไหม เอาสีอะไรคะ เอาสีฟ้า1อัน10 บาท ลูกโป่ง
139 บาท
139 บาท เซไฮถือเลยเดี๋ยวมีจ่ายตังค์ขอบคุณค่ะ โอเค เซไฮได้กี่ถุงได้กี่ถุง โอ้ ได้ถุงใหญ่เลยอ่ะ นี่หมดนี่ทั้งหมดกี่บาทนะไฮ
ทั้งหมด100
140ใช่ปะ <laughs> อ่ะถือ เอาให้แม่ถือให้เหรอ โอเค ทุกคนเราจะไปแล้วนะจ๊ะ เธอได้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ เธอจะไปเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ละ ไปแล้วไฮบ๊ายบาย
ไปดมเร็ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ